เดี๋ยวผมจะ support คุณอย่างเต็มที่ คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณจะล้มแล้วไม่มีคนชุบ เดี๋ยวผมจะไปชุบอย่างไวที่สุด
ชูบได้ไงเฮียคนชูบมันตายหาไปแล้ว สแกนดิ
แกน ปิ้ง
ไม่มีแม่ไม่มีเลย
มีที่ไหนตัวสแกนกูถามจริง แต่ได้ โอ้ยโดนหัวด้วยไอ้สัสอ๋อไม่ใช่กูยิงนี่เพื่อนยิงนี่หว่า มอสกู้มอสกู้มอสกู้
ดูกันหน่อยเด้อ
คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่
กู้ระเบิด ใช่
I'm defusing the bomb.
นี่มันต้องดูระดับคนยิงแม่นเขายิงกันยังไง เฮ้ยมันเจ็บมากเลยผู้หญิงอะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
สวยสวย นี่
โอ้ยโดนล้มล้มอาร์ตล้มล้มอ่ะล้มอ่ะล้มอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Help on the way. This is what I do.
เสียงอะไรวะ
Back to it.
เพื่อนโดนสไนยิงว่ะ นี่เห็นว่าคนยิงแม่งก็ยิงกันอย่างนี้
ยิงเขายืนให้มึงยิงอย่างเงี้ยนะ <laughs> มึงถึงยิงอย่างนี้ได้ไง
หมับแม่ง
โอ้ยนี่บิตคอยแม่งกำลังขึ้นเหรอช่วงนี้สัตว์เอ้ยช่วงตกแม่งกูก็ยืนยันตัวตนไม่ได้ เอา
เป็นแท็กซี่
กูออกไม่ได้โอ้ย ไอปลาทู
ช่วยหน่อย
แบตไม่ใช่แบตไอ้สัตว์กระสุนหมด
This is what I do.
ไปแดก
สวย
เอาไปแดก
ตัวนึงสวย
ไปแดกโอ้โห
ขอบคุณกูด้วยไม่ได้กูหนึ่งตายแล้วเนี่ย
โดนไฟไปแดก มึงตายหาไปแล้วเกี่ยวเหี้ยเขาเนี่ย
หมับแม่ง
เตอร์ฟรี
เกม8 บิตนะครับ อยู่บนว่ะ
ซื้อมาเล่นปะ เฮ้ยไม่ใช่
สาเหตุที่กูไม่สามารถเล่นแมปอื่นได้เพราะว่าอะไรวะ
ทำไม
ไม่มีวะเจอวะ
เพื่อ
แล้วกูออกยังไงเนี่ยเฮ้ยเหี้ย
นปิด
ติดแม่งทุกอนูโอ้โห
ตอนที่แล้วกูก็โดนอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยเหี้ยแม่งแอบอยู่ข้างหลังแม่งไม่ยอมออกมาแล้วแม่งแคมอยู่ตรงจุดเกิด โคตรเหี้ย หาชุบหน่อย
ทุบได้ที่ไหนอะ มึงดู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 ไว้อ้าว
เดินเหี้ยอะไรล่ะเดินเหนื่อยไหมเนี่ย
<laughs> คือสาอ้อไปดิเวียเด็ด ให้มันสนใจข้างหลังเว้ย แล้วให้เพื่อนยิง
สนใจข้างหลัง ใช่ไหมครับ
เออ
ผลที่เคาน์เตอร์เล่น map อื่นไม่ได้เพราะเราเล่นของเถื่อน
เรื่องตัดอื่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ
มันล็อกอยู่ประมาณด่านสองด่านอะ
เหรอ
มีด่านโกดังกับอะไรก็ไม่รู้ทะเล
ไม่รู้อ่ะไม่เคยสังเกตเลยเว้ยมีแค่ไหนกูก็เล็กแค่นั้นแหละกูไม่รู้มันมีด่าน
โกดัง ส่วนที่อะไรบ้างชีวิตนี้
อ้าว มันมีแค่ไหนกูก็เล็กแค่นั้นแหละ
นี่มันเหลี่ยมจัดมากเลยครับต้องระวัง
นี่อยู่นี่เว้ยที่มาร์ค อะไรวะเนี่ย
มันเหลี่ยมจัดมาก
เฮ้ยมันตายง่ายนะ
Move here.
โอ้ยตาบอดตาบอดโอ้ยบอดบอดไอสัตว์ <laughs> โดนแฟดเข้าไปแม่ง <laughs> มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอ้ย รู้สึกไม่ทำอะไรเลยกูเนี่ย
เออแล้วประโยชน์มากเลยมึงอ่ะ
กูนี่เก่งเกินไป นี่ฝั่งนู้นว่าเป็นถ้ากูเป็นมันยอมกูยอมแพ้แล้วเนี่ย
คนก็มีใจสู้เว้ย อ้าว
เฮ้ยเป็นไง บอกให้เป็นกูยอมแพ้ไปแล้ว
That was touch and go, but
เพราะมึงอะไรพูดมันก็เลยกด
แต่มึงจะเล่นต่อ
ต่อดี